เออเออ เออเออ เออ บ่ได้ต้องการเจ้าแต่ข่อยอยากให้เจ้านั้นมาเติมเต็ม สดเหล้าเข้าไปตั้งหลายเปกวายมันก็ยังบ่พอ ตอนนี้เขาละสวงล่าเห็นอีลาอย่างมาแต่พุ่นโตน้อยๆ ผิวขาวๆบ่กินเหล้าเจ้ากินแต่โซดา ตกลุ่มหักตอนที่เจ้ากินโซดา เจ้าซื้อยังจีบได้บ่ละอีลากลางคืนแล้วนอนบ้านอ้ายสา รับรองว่าสิบ่เฮ็ดหยัง ขอกอดเจ้าเถื่อหนึ่งเด้อกอดแน่นแน่นเด้อแน่นแน่นอยู่กับอ้ายคืนนี้บ่ไปใสมองที่คอยตอนนี้บ่มีเวลาแล้ว เจ้าเป็นของคอยแล้ว หูโตแล้วแม่นบ่เพราะว่าคอยนั้นต้องการเจ้าครั้งแรกที่คอยดื่มเจ้าสดชื่นแหงแหงอีลา Soda Pop คอยคิดถึงแต่เจ้าเด้อทุกหยดที่คอยดื่มเจ้า เจ้าคือ Soda Pop เจ้าคือ Soda Pop ดื่มเท่าใดก็สดชื่น ห้ามค่อยดอได้ดอกเด้อ เจ้าคือ Soda Pop อีลา Soda Pop อีลา Soda Pop เออคอยเลิกเหล้าแล้วละเพื่ออีลาคอยเฮ็ดได้เบิดนั่นละบ่อีหลีได้ล่ะเสือบ่ล่ะกินดองกับอ้ายบ่ล่ะ มื้ออื่นสิบอกให้พ่อคอยค้นขันหมากไปหาเจ้าอยู่หน้าบ้านเลยคอยบ่ได้อยากได้ผู้ใดคอยอยากได้ Soda Pop เพียงผู้เดียว เจ้าคือคนที่คอยวาดไว้ คอยบ่อยากทิมเจ้าไปใส่ เจ้าเสื้อคอยบ่ละอีลา Soda Pop บอกหักแต่โซดาโซดา อยากดื่มโซดา baby คอยขอดื่มแน่ จังใดก็บ่พอ คอยคิดถึงแต่เจ้าเด้อทุกหยดที่คอยดื่มเจ้า เจ้าคือ Soda Pop อีลา Soda Pop ดื่มเท่าใดก็สดชื่น ห้ามค่อยบ่ได้ดอกเด้อ เจ้าคือ Soda Pop อีลา Soda Pop โอ้โอ โอ้โอ เจ้าคือ Soda Pop เจ้าเฮ็ดข่อยจนนอก